เรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะวิกฤตหลายจังหวัดถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำจะลดลงแล้วแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงการเข้าไปช่วยเหลือการฟื้นฟูรวมถึงบิ๊กคลีนนิ่งนะครับและต้องมีการเตรียมรับมือกับพายุระลอกใหม่ที่กำลังเข้ามาด้วยล่าสุดท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีการระดมกำลังกับสามเหล่าทัพนะครับในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้อย่างเต็มที่พร้อมกับเตรียมรับมือกับฝนระลอกใหม่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงหกธันวาคมนี้ครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้สัมภาษณ์ถึงการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยบอกว่าตอนนี้ทั้งสามเหล่าทัพลงไปช่วยอย่างเต็มที่ซึ่งพื้นที่น้ำท่วมส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานี แม้ว่าสถานการณ์น้ำจะเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ในส่วนของกองทัพก็คงจะต้องอยู่ต่อเนื่องพื้นที่ไหนที่น้ำลดแล้วก็จะปรับกำลังไปช่วยกันฟื้นฟูเหมือนกับทางภาคเหนือที่เคยทำมา อย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้จะกว้างกว่าภาคเหนือซึ่งรัฐบาลได้ให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมไปเป็นตัวหลักในการดำเนินการ เมื่อถามว่าในส่วนของกำลังทหารจะอยู่ในพื้นที่อีกนานหรือไม่พลเอกทรงวิทย์กล่าวว่าคงจะต้องดูการพยากรณ์อากาศเพราะทราบว่าประมาณวันที่ ห้าถึงหก ธันวาคมจะมีฝนมาอีกระลอกหนึ่งผู้สื่อข่าวถามว่าไม่น่ากังวลใช่หรือไม่พลเอกทรงวิทย์บอกว่าเราทำเต็มที่ซึ่งตอนนี้มีการเสริมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆลงไปในพื้นที่อย่างเต็มที่โดยเฉพาะเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ที่บินทุกวันทั้งการขนคนยุทโธปกรณ์และอาหาร